คลิปนี้ผมจะพาไปดูของบางอย่างนะครับ ที่เราดูแล้วเห็นแล้วอาจมันไม่มีประโยชน์แล้ว ทิ้งไปเถอะทิ้งๆขว้างๆไปเถอะอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วมีประโยชน์มากมายเลยครับผมมีให้เห็นแทบทุกบ้านนะครับ โดยเฉพาะบ้านในแถบต่างจังหวัดนะครับอ้าวมันคืออะไรไปชมกันเลยครับ ขี้เถ้านะครับ ผมจะเก็บรวบรวมไว้เอาไว้เป็นส่วนในการทำส่วนผสมเป็นตัวเสริมสร้าง ตัวช่วยปราบเพลี้ยมดและแมลงนะครับ เก็บรวบรวมไว้อย่างนี้นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ เถ้า รวบรวมไว้ครับรวบรวมไว้ หลังจากที่เรารวบรวมตัวขี้เถ้าได้แล้วนะครับขี้เถ้าประมาณครึ่งกิโลกับน้ำอีก1 ลิตรนะครับขี้เถ้าครึ่งกิโลกรัมน้ำ1 ลิตรนะครับน้ำขี้เถ้าเนี่ยมาหมักใส่กับน้ำผสมใส่กับน้ำให้เข้ากันหมักทิ้งไว้1 คืนหมักขี้เถ้าไว้1 คืนให้เขาตกตะกอนใสนะครับให้น้ำเขาใสแล้ว การนำมาใช้ก็คือเอาน้ำขี้เถ้า1 แก้วเนี่ย ผสมลงในถัง20 ลิตรนะครับน้ำขี้เถ้า1 แก้วต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ผสมลงไปแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็ใช้ร่วมกับไคโตโปแมกและไบโอโปแมกฮอร์โมนทางใบได้เลยนะครับตัวนี้ ตัวขี้เถ้าเนี่ยเขาจะมีสารซิลิก้านะครับผมสารซิลิก้านี่จะ ไปช่วยเสริมสร้างทำให้พืชเนี่ยมีความ แข็งแรงนะครับ เพลี้ยและแมลงต่างๆเนี่ยเลยเขารบกวนไม่ค่อยได้นะครับทำให้พืชแข็งแรงนะครับผมสารซิลิก้าตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ในขี้เถ้า ขี้เถ้าที่ได้จากเถ้าถ่านของไม้ใบไม้เศษหญ้าเศษอะไรต่างๆที่เราเผาครับอย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์มากเลย